ต้องอยู่บ้านกันนะครับผมเรียนออนไลน์กันอะไรกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้คือยุคโควิดช่วงโควิดด้วยเนาะเห็นรูปลักษณ์ภายนอกของน้องด้านนอกนะครับคือจากน้องหน้าตาคือน่ารักมากนะครับเพื่อนๆแต่พอเราไปฟังครับโอ้โห น้องโหดมากครับเพื่อนๆ สวัสดีครับอยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ครับ ช่วงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับผมทุกๆคนเนาะอาจจะต้องอยู่บ้านกันนะครับผมเรียนออนไลน์กันอะไรกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้คือยุคโควิดช่วงโควิดด้วยเนาะแล้วก็ผมเวลาอยู่บ้านนะครับช่วงนี้ก็ อยากจะคือผมเป็นคนชอบฟังเพลงนะครับก็เลย หาหูฟังสักอันหนึ่งนะครับผมก็ได้ไปเจอตัวนี้มานะครับผมเพื่อนๆเป็นหูฟังนะครับผม Awei T29 นะครับเพื่อนๆซึ่งตัวนี้นะครับพอผมได้คือเห็นรูปลักษณ์ภายนอกของน้องด้านนอกนะครับผมรู้สึกว่า ก็ลองฟังดูลอง test ดูนะครับพอเรา test ดูครับเพื่อนๆเฮ้ย คือจากน้องหน้าตาคือน่ารักมากนะครับเพื่อนๆแต่พอเราไปฟังครับโอ้โห น้องโหดมากครับเพื่อนๆเสียงเบสคือ ถึงอารมณ์มากเพื่อนๆแล้วก็เสียงนิ่มไม่บาดหูด้วยเพื่อนๆกับราคาเพียงแค่750 บาทครับเพื่อนๆผมไม่ได้ผมคือเพื่อนเพื่อนฟังไม่ได้ผิดนะ750 บาทครับแล้วก็ภายในกล่องนะครับพอผมแกะมาดูนะครับมีจุดที่ว้าวว้าวว้าวอยู่อีกนะฮะคืออะไรบ้างนะครับเพื่อนๆเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาฮะเราทำการแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับ นะครับเพื่อนๆก่อนที่เราจะทำการแกะกล่องกันนะครับเรามาดูตรงนี้ก่อนนะฮะหน้ากล่องเลยนะครับว่าเขาบอกสเปคคร่าวๆมาให้เราแล้วนะครับนี่ครับเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับรองรับบลูทูธ 5.0 นะครับเพื่อนๆแล้วก็ กันน้ำนะครับที่ IPX4 นะครับเพื่อนๆอ๋อเพื่อนๆบอกว่าได้ยินกันน้ำแฮ่ตัวนี้น่าจะ โดนน้ำแบบจังๆได้แน่เลยเนี่ยไม่ใช่นะครับเพื่อนๆมันสามารถกันน้ำได้เพียงแค่นะครับผมเป็นเหงื่อของเรานะครับหรือไอน้ำจากละอองฝนอะไรประมาณนี้นะครับเราไม่สามารถที่จะเอาลงไปฟังเพลงใต้น้ำสักชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับหาบรรยากาศใหม่ๆ <laughs> เราเล่นนะครับคงไม่มีใครนะลงไป เล่นฟังเพลงอยู่ใต้น้ำหรอกเนาะนะ แล้วก็ตัวนี้ครับผมแบตเตอรี่นะครับตัวเคสนะครับผมตัวเคสตรงนี้เนาะให้มานะครับผม500มิลลิแอมนะแล้วก็ตัวนี้นะครับมันเป็น IC แบตเตอรี่ครับเพื่อนๆซึ่ง IC แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับผมมันดียังไงนะครับมันดีตรงที่เวลาแบตของหูฟังของเราตัวนี้ฮะมันเหลือน้อยนะครับมันจะหมดนะครับ เขาจะไม่ให้แบตเราหมดจนเกินหมดแห้งไปเลยนะอะไรประมาณนั้นเขาจะทำการตัดก่อนนะครับเพื่ออะไรฮะเพื่อให้หูฟังของเราตัวนี้นะฮะ อยู่กับเราได้นานๆนั่นเองนะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเพื่อนๆเราแกะแล้วก็มาลองเล่นกันดูดีกว่านะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวหูฟังตัวนี้นะครับมีจุดว้าวหลายจุดเลยทีเดียวนะครับเหมือนที่ผม มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ นี่นะครับเพื่อนๆมาดูกันตรงนี้กันก่อนนะฮะที่เขาให้กับเรามานะครับอุปกรณ์เสริมนะครับมี เป็นเจ้าตัวนี้ครับเพื่อนๆเป็น Type C นะเพื่อนๆเป็น Type C to Type A นะครับโอ้โห หูฟังราคาเพียงแค่750 บาทครับเพื่อนๆให้ Type C to Type A มานะครับแล้วก็นี่ครับเพื่อนๆเขาให้จุกยางมาเปลี่ยนด้วยนะครับเผื่อ เราจะอยากได้เป็นอันใหญ่นะครับผมอันเล็กลงมานะครับเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับสังเกตนะครับจุกยางตัวนี้จะเป็นสี ออกเทาๆนะครับเพื่อนๆ โอเคเก็บไว้ในกล่องก่อน นี่ฮะเรามาดูไฮไลท์กันดีกว่านะครับก็คือตัวน้องหูฟังของเรานั่นเองนะฮะ อันนี้ที่ผมมีนะจะเป็นสีขาวนะครับปกติมันจะมี2สีนะเพื่อนๆเนาะเป็นสีดำและก็สีขาวนะครับ อันนี้ผมได้มาเป็นสีขาวนะครับ โอเค ด้านหน้าตรงนี้จะเขียนว่า Awei นะฮะ Awei Awei อะไรประมาณนั้นนะเพื่อนๆ <laughs> แล้วก็ดูตรงนี้ครับเพื่อนๆ ตัวเคสนะครับเขาจะเป็นระบบแม่เหล็กครับเพื่อนๆนี่ฮะดูดดีเลยทีเดียวดูดดีไม่ดีผมลองเขย่าเพื่อนๆดูนะนี่กันไอ้นี่ก่อน <laughs> กันหล่นนะ นี่ครับเพื่อนๆไม่ขยับไม่กระเพื่อมเลยนะแต่ว่าเปิดขึ้นนี่เปิดง่ายนะแต่เวลาเราเขย่าเราไอ้นี้มันไม่เปิดมันไม่ได้เปิดง่ายนะครับเพื่อนๆและถ้าสมมติว่ามันเกิดเปิดอยู่ปุ๊บนะครับแล้วเราเกิดวิ่งอยู่เกิดขยับอยู่มันจะหล่นไหมมันจะหล่นไหมนะเพื่อนๆฮะมันไม่หล่นครับเพื่อนๆเพราะว่าตรงนี้ครับเขามีแม่เหล็กด้วยนะในการดูดเอาไว้นะอย่างนี้เลยปุ๊บนะเพื่อนๆปุ๊บนะโอ้โหถือว่า ทนทานแน่นหนาเลยนะก็คือดีไซน์มาได้ดีมากนะแล้วก็ตัวเคสนะมาดูตัวเคสกันก่อนด้านนอกจะเป็นสีขาวนะครับด้านในจะเป็นสีเทานะคือพูดง่ายว่า two tone two tone นะสองสี <laughs> แล้วก็มาดูที่ตัวหูฟังกันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับเพื่อนๆ ตัวหูฟังนะครับผมดีไซน์ของเขานะผมลองเอามาใส่ที่หูแล้วนะครับมันตัดเสียงรบกวนด้านนอกได้ดีเลยนะครับเวลาเราฟังอะไรสักอย่างหนึ่งนะเพราะว่ามันเป็นจุกยางฮะมันจะอุดหูเราแน่นเลยแล้วก็ตรงนี้ ตัวตรงนี้ไอตัวตรงนี้เนี่ยตรงนี้เพื่อนๆเขาก็จะพูดง่ายว่าเต็มที่มันเป็นช่องหูของเราอะครับด้านนอกเนาะเขาก็จะปิดหมดเลยนะก็คือ เขาออกแบบมาได้ดีนะตรงนี้ผมชอบนะครับแล้วก็ดูการ งานประกอบของเขานะครับก็คือสวยงามเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเคสนะเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนะ นี่ครับเพื่อนๆตัวเคสนะ นี่เพื่อนๆถือว่าเรียดเลยนะ <laughs> เรียดเนี่ยภาษาใต้นะครับหมายถึงว่า แน่นนะอะไรประมาณนี้นะครับชิดชิดประมาณชิด ภาษาใต้เขาเรียกว่า อะไรนะเมื่อกี้เรียดเรียดภาษาใต้วรรณกรรมก็มานะ <laughs> โอเคนะครับเพื่อนๆตัวหูฟังนะครับก็ มีเป็นไฟบอกสถานะอยู่ตรงนี้ นะครับในวิดีโอเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะเพื่อน นะตรงนี้จะเป็นไฟแจ้งสถานะนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับเพื่อนๆ เขาก็จะเป็นจุกยางสี เทาๆนะ คือเป็น2สีนั่นเองนะครับ โอเคแล้วก็การใช้งานนะครับเพื่อนๆคือแบบง่ายมากเปิดบลูทูธก็ใช้งานได้เลยนะเดี๋ยวผมค่อยทำให้ดูนะแต่มาดูตัวดีไซน์ของน้องก่อนดีกว่านะนี่ครับคือตูดของเขานะครับไว้ทำการชาร์จครับผม แล้วก็ ตัวขาของเขานะขาที่ตูดตรงนี้นะเพื่อนๆมันจะเป็น รูปทรงเป็นคล้ายๆวงรีนะเพื่อนๆแต่มันไม่ได้เป็นวงรีมันจะเป็นออกเหลี่ยมๆเหลี่ยมๆเพื่อนๆมันจะออกเหลี่ยมๆนะครับโอเคแล้วก็การใช้งานนะครับเพื่อนๆการใช้งานของน้องนะครับเราทำงานใช้งานยังไงได้บ้างนะครับเพื่อนๆเราสามารถเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอใส่กลับตลับแป๊บนึงโอ้ใส่ผิดข้างเลยเพื่อนๆ <laughs> โอเคเพื่อนๆ ทำการเสียบกลับไปเลยเพื่อนๆเนาะคือเขาบอกว่านะครับ ฝั่งขวาเนี่ยครับถ้าสมมติว่าเราแตะฝั่งขวาแตะที่หูฟังตรงนี้2ครั้งนะครับปึ๊บปึ๊บนะครับเขาก็จะเลื่อนเพลงไปด้านหน้า แตะฝั่งนี้2ครั้งปึ๊บปึ๊บเลื่อนเพลงมาด้านหลังถ้ามีสายเข้านะครับแตะตรงนี้1ครั้ง เขาก็จะรับสายแตะตรงนี้1ครั้งเขาก็จะรับสายนะครับไม่ว่าซ้ายหรือขวานะครับถ้าแตะครั้งเดียวนะฮะเป็นการรับสายพอคุยอยู่ใช่ไหมครับแตะครั้งที่2ครับปุ๊บอย่างนี้เนาะถ้าสมมติว่าหลังจากที่เราคุยอยู่เราแตะปุ๊บเขาก็จะวางให้กับเรานะครับ ทั้งสองข้างเลยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็น signature นะฮะอย่างนึงก็คือถ้าสมมุติว่าเราแตะค้างนะครับผม คือฝั่งซ้ายนะฮะถ้าฝั่งขวานะครับถ้าสมมุติว่าเราแตะค้างนะครับเขาก็จะเปิดเสียง ฝั่งซ้ายถ้าแตะค้างอย่างนี้นะครับเขาก็จะลดเสียงนะครับเพื่อนๆโอเค การใช้งานนะครับเราต้องเปิดอย่างนี้ก่อนแล้วก็ยกออกมานะครับมันถึงจะทำการเชื่อมต่อได้ connect ได้นะครับเพื่อนๆโอเคแล้วหลายคนบอกว่าเฮ้ยมันต้องโหลดแอปเพิ่มไหมไม่ต้องนะครับไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มเปิดบลูทูธก็ใช้งานได้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ด้านล่างนะครับตรงนี้จะมีไฟแจ้งสถานะการชาร์จอยู่นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะเป็นช่องชาร์จนะครับผม Type C นะฮะโอเค งั้นเรามาเชื่อมต่อกับเพื่อนๆได้ดูกันดีกว่านะครับเพื่อนๆหยิบมือถือขึ้นมาครับปุ๊บสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะเพื่อนๆตอนนี้นะครับ มันยังไม่เชื่อมต่ออะไรนะครับเพื่อนๆมือถือของผมเนาะผมก็ทำการเปิดเครื่องมาอย่างนี้โอ้โห วางมือถือก่อนเพื่อความสะดวก เปิดปุ๊บ ยกออกมาทั้ง2อันพร้อมๆกันครับเพื่อนๆแล้วหลังจากนั้นครับเพื่อนๆเราก็มารอให้ไฟ2อันนะครับผมแจ้งสถานะการ อะไรก็แบบ การ connect กันระหว่างหูฟัง2อันนะครับแล้วเราค่อยเชื่อมต่อกับมือถือนะครับไม่อย่างนั้นถ้าสมมติว่าเราเอาออกมาอันนึงแล้วเราเชื่อมต่อเลยนะครั้งแรกเนาะ หูฟังของเราก็จะได้ยินข้างเดียวฮะ <laughs> ถือว่าหลายคนอาจจะเจอปัญหานี้แล้วนะครับแนะนำว่าให้เรายกเลิกก่อนนะยกเลิกการเชื่อมต่อแล้วก็ทำการดึงออกมาพร้อมๆกันให้หูฟังทั้งสองข้างเขา connect กันแล้วเราค่อยเชื่อมต่อกับมือถือนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวผมทำการเปิดบลูทูธครับเพื่อนๆอ๋อผมเปิดไว้แล้วนะถ้าสมมติว่าเรา connect กันแล้วนะครับเขาก็จะเชื่อมต่อให้อัตโนมัติเลยครับเพื่อนๆนี่นะฮะ โอเคนะครับ เหมือนที่ผมบอกเราจะมา test กันนะครับว่าเสียงเป็นยังไงแล้วก็ การฟังก์ชันการ touch ของเขานะครับผมดีไหมนะครับ เราก็ทำการเข้ามาที่ช่อง J9 Channel นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ <laughs> โอเคเราลองฟังกันเลยเพื่อนๆ โอ้โหโฆษณาเฉยนะเนี่ยเขาจะทำการเพิ่มเสียงนะผม ให้แบบอยากดูก่อนว่าเสียงตอนนี้เต็มอยู่นะโอเค เสียงเต็มอยู่ปุ๊บผมก็ทำการกลับมาฝั่งนี้นะครับเพื่อนๆโอเคนะผมจะทำการแตะ1ครั้งนะครับเพื่อให้เห็นชัดๆนะครับ ผมทำการ โอเคให้มันดูอย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้ดีกว่าเห็นชัดหน่อย นะตอนนี้ผมก็ทำการสไลด์มือถือไปซ้ายไปขวาอยู่นะครับผมก็จะแตะตรงนี้ครั้งเดียวฮะ วิดีโอก็จะหยุดนะเพื่อนๆ เห็นไหมเอ่ย เอามือออกก่อนเอามือออกก่อนนี่ครับเพื่อนๆวิดีโอก็จะหยุดครับแต่ถ้าสมมุติว่าผมแตะนะครับผม อีกหนึ่งครั้งปุ๊บ นี่นะครับเพื่อนๆผมก็จะ เคลื่อนไหวนะ พูดง่ายๆคือพูดง่ายๆเหมือนกันนะทั้งสองข้างนะครับปุ๊บ หยุดฮะแล้วก็แตะปุ๊บ เคลื่อนไหวฮะ แล้วก็ถ้าสมมติใครโทรมานะครับเราก็แตะได้เลยนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าใครอยากจะเลื่อนเพลงนะครับหรือว่าเลื่อนวิดีโอที่เราดูอยู่นะครับทำการแตะ2ครั้งครับ อย่างนี้อ๋อโอเคถ้าแตะค้างนะก็จะเพิ่มเสียงนะแต่ถ้าเราแตะ2ครั้งอย่างนี้ครับปุ๊บปุ๊บ ก็จะทำการเปิดไปอีกวิดีโอนึงครับเพื่อนๆแต่ถ้าสมมติว่าเราแตะฝั่งซ้ายนะครับผม2ครั้งปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวปุ๊บปุ๊บน่าจะไม่ติดเมื่อกี้เขาก็จะกลับมาวิดีโอเดิมครับหรือว่าเราก็ติ๊กไปอีกมดจะกลับไปหน้าตัดไปที่เราผ่านมานะครับ อะไรประมาณนี้แต่ถ้าสมมติว่าฝั่งขวาแตะ2ครั้งปุ๊บก็ไป วิดีโอถัดไปเนี่ยจะไม่โดนปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ นะฮะไปแล้วนะครับ นี่คือการใช้งานคร่าวๆนะครับที่ผมดูจากคู่มือการใช้งานนะฮะแล้วก็มันจะมีอีกอย่างนึงครับที่ผมรู้สึกว่าผมว้าวเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือ นี่ครับเพื่อนๆผมต้องปัดขึ้นให้เพื่อนๆดูดีกว่ามันจะเห็นชัดการที่กดค้างแล้ว หน้าจอ มันสามารถที่จะลดเสียงได้เพิ่มเสียงได้นะครับเพื่อนๆโอเค ตอนนี้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะฮะ การที่ผมลดเสียงก่อนนะตอนนี้เสียงเต็มอยู่ผมกดค้างฝั่งซ้ายนะครับเพื่อนๆกดค้างฝั่งซ้ายเลยปุ๊บ โอเคนะลดลงแล้วเพื่อนๆ ปุ๊บกดค้างอีกทีนึงฮะลดลงอีกฮะลดลงอีกฮะลดลงจนหมดเลยนะครับเพื่อนๆเห็นยังฮะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าผมทำการกดค้างฝั่งขวานะครับก็จะเพิ่มเสียงครับเพื่อนๆปุ๊บ ปุ๊บ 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 นี่ครับเพื่อนๆโอเคเวลาเราฟังเสียงแบบเต็มๆนะครับอยากจะรู้ว่าเฮ้ยมันดังดีจริงหรือเปล่านะครับเบสดังดีจริงหรือเปล่าใช่ไหมครับเรามาฟังดูกันนะครับว่าจะจบแล้วขอกอมไปนิดนึง ลองมาฟังเสียงกันดู ได้ยินกันไหมครับ
สวัสดี
สักครู่หนึ่ง
iPhone อื่น iPhone ค้างนะครับผมแล้วก็เข้าแอปนะครับผมแล้วก็หลุดนะครับผมทำยังไงได้บ้างนะเป็นปัญหาเหลือเกินนะครับบางทีเราเข้าแอปอยู่นะแล้วก็
นี่ครับเพื่อนๆ คือผมเอาหูฟังข้างเดียวนะไปจ่อเองนะฮะแล้วก็แบบเสียงมันดีมากแล้วถ้าสมมติสองข้างเพื่อนๆคิดดูนะครับเบสที่ออกมานะกระหึ่มมากนะผมบอกได้เลยนะครับใครจะเอาไปฟังเพลงนะครับผมแล้วก็เรียนออนไลน์นะครับคือตอบโจทย์เลยนะครับแล้วก็ฟังเพลงนะครับตัวนี้คือแบบ เหมือนที่ผมบอกนะว่าผมชอบฟังเพลงนะครับเวลาผมฟังเพลงเนี่ยผมจะรู้สึกแบบ ว้าวมากนะเพราะว่า น้องราคาเพียงแค่นะครับผม750 บาทนะครับแต่ การใช้งานของน้องคือแบบ เนี่ยโอเคให้ดูตรงนี้ก่อนถ้าสมมุติว่าผมทำการเก็บหูฟังเข้ากับตลับนะครับเขาก็จะตัดการเชื่อมต่อทันทีครับเพื่อนๆนี่ฮะ อะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะ โอเคนะอันนี้คือการใช้งานคร่าวๆนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับผม นะครับสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่ J9 ทุกสาขานะครับหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line @J9 Phone Facebook J9 Phone เรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับวันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ